ohshowzaaap Channel.
ต้อนรับเข้าสู่ช่องของโชว์แซบ Channel นะฮะวันนี้เราอยู่ที่
นะครับปลุกเสก
วัด
นะครับองค์หลวงพ่อโตท่านนี้
บางพลีในนะครับ บางพลีในจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็
นะครับกำลังจะหมดรุ่นไป
มาเที่ยวทำบุญเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเสร็จจากการทำบุญเนี่ย
แลกเงินด้านในนะ
ก็จะไปเดินต
แลกเงินเข้ามาด้านในนะแลกให้หยอดเงินมาด้านหน้า
ลาดโบราณบางพลีนะฮะ ก็ไปชมบรรยากาศด้วยกันนะครับทุกคนไปเที่ยว
เดินมาเดินมา
ทำบุญเหมือนเดิมฮะวันหยุดนะฮะแล้วก็
วันนี้เป็นวันอาทิตย์โชคดีจังเลยพี่น้อง
หาอะไรอร่อยๆกินดีกว่าเนาะ โอเค go
เราได้มาร่วมบุญกัน
คลิปนี้ที่สมุทรปราการครับ
กฐิน 140 บาทพระป่า300 บาท
Hello 大家好，现在我这里是
กฐินเนาะสาธุร่วมบุญกฐินด้วยโชคดี
泰国叫สมุทรปราการ我不知道中国怎么说，然后
นะครับเพราะว่ากฐินบุญใหญ่ นะครับ
前边是芒果，
140 บาทนะมาเลยเดินมานะครับสร้างบุญอยู่ที่ใจพาเราไปได้ทุกที่
给你们看看泰国是庙很漂亮，然后有什么好玩，有什么好吃，我带你们看看。
ทรัพย์อื่นที่เรามีทิ้งทันที
OK OK go。
ohshowzaaap Channel.
ก็เดี๋ยวกินเสร็จก็กลับบ้านนะครับ วันนี้ก็แวะมาที่ แหนมเนืองนะคะสาขาสมุทรปราการเนาะ ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะมีปูปลาร้าด้วย อันนี้อะไรวะ เป็นหมูอ่ะ แล้วก็มีเส้นหมี่ อันนี้เป็นแหนม ซี่โครงนะฮะ น่ากินไหมแหนมซี่โครงทอดนะฮะ แล้วก็มีแหนมเนืองนะคะ วันนี้จะเป็นเซตกลางมา4ไม้นะฮะ ปูปลาร้าสีสันน่าทานนะ นี่ มีหมูเอ่ยอะไรเอ่ย อร่อยมาก เดี๋ยว แหนมต้องใช้มืออ่ะ ไม่ได้สั่งข้าวมา เรามาลองส้มตำปูปลาร้ากัน นัวปลาร้าไม่หวาน ไม่ติดหวานดิ มันคือเมนูนี้แต่มองไม่เห็นใช่ป่ะ เอามาห่อนี้ดีกว่า แหนมเนืองฮะ ผัก นี่ นะฮะ วันนี้เสียงก็จะเปลี่ยนนิดนึง ไม่สบายเพิ่งหายนะฮะ อร่อย น้ำในโครงหมู หน้าตาดี โอเคเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านนะครับขออนุญาตปิดคลิปเนาะเพราะว่าแบตเตอรี่จะหมดแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยจิตกวนจู้หมอตา